มาถึงขั้นตอนการล้างหน้านะคะ ซึ่งขั้นตอนการล้างหน้าเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ เป็นขั้นตอนเบสิกพื้นฐานนะคะ ที่จะรักษาผิวหน้าของเราให้สวยใสนะคะ แล้วก็แก่ช้าอีกด้วยค่ะ คนที่ล้างหน้าอย่างถูกวิธีเนี่ยนะคะ ไม่ทำให้หน้าบอบช้ำมากจนเกินไป อย่างบางทีบางคนแต่งหน้าเยอะๆจะจัดใช่ไหมคะ ต้องใช้สำลีเนี่ยเช็ดผิวหน้านะคะ 3-4 รอบกว่าจะหมดใช่ไหมคะ ทีนี้เวลาเราเช็ดไปมากๆเนี่ยทำให้ผิวหน้าของเราบอบช้ำโดยที่เราไม่รู้ตัว จะเป็นสาเหตุนะคะของริ้วรอยและก็ความหมองคล้ำของผิวหน้าเลยนะคะ วันนี้เจมี่มาแนะนำนะคะ เป็นน้ำนมนะคะ ล้างทำความสะอาดเครื่องสำอาง ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเจมี่ใช้ของชูนะคะ ซึ่งตัวนี้ไม่ต้องใช้สำลีเลย คือขั้นตอนเดียวล้างปุ๊บออกเสร็จปุ๊บได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาทำให้ดูกันว่าเป็นยังไง อ่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เวลาเราแต่งหน้าเราต้องลงรองพื้นใช่ไหมคะ อันนี้นะคะมีลงรองพื้นไป ทาให้ทั่วใบหน้าแบบนี้ ค่ะ เสร็จปุ๊บเราลงแป้งใช่ไหมคะ ลงแป้งนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้การที่แต่งหน้านะคะ โดยที่ใช้เครื่องสำอางเวลาล้างเครื่องสำอางออกเนี่ย แล้วต้องใช้สำลีล้างเนี่ยนะคะ มันค่อนข้างจะเชยนิดนึงเนาะ เราไม่ต้องทำอะไรที่ยุ่งยากขนาดนั้นแล้วนะคะ เราสามารถล้างหน้าได้ด้วยขั้นตอนเดียวค่ะ เมื่อลงแป้งเสร็จแล้วนะคะ บางคนก็จะแต่งหน้าโดยการที่ลง กรีดอายแบบนี้นะคะ คนจะรู้สึกว่า เอ๊ะ กรีดอายนี่มัน ดูแน่นหนานะจะล้างออกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ หยด น้ำนมลงไปแบบนี้นะคะ ออย ค่ะ แล้วก็นับ1ถึง10นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เห็นไหมคะ อายไลเนอร์ที่กรีดอยู่เมื่อกี้นะคะ แค่เช็ดเบาๆเท่านั้นสามารถหลุดออกไปได้เลย ไม่ต้องถูขยี้จนทำลายความชุ่มชื้นของผิวอีกแล้วนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ นำน้ำค่ะ เห็นไหมคะ พอน้ำโดน oil เข้าไปนะคะ จะเปลี่ยนเป็นน้ำนมทันทีเลยค่ะ ทำให้เวลาล้างเนี่ยนุ่มชุ่มชื่นมากขึ้นนะคะ ไม่ต้อง ถูลูกถูกังเนาะ ทำให้ผิวเราบอบช้ำอีกต่อไปค่ะ ค่ะ นะคะ กลิ่นหอมสดชื่นมากๆเลยนะคะ ใกล้เสร็จแล้ว ค่ะ แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดนะคะ แค่นี้เองง่ายไหมคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะคะ หลังล้างกับก่อนล้าง เห็นไหม ผิวก็จะขาวขึ้นเลย การล้างหน้าอย่างถูกวิธีนะคะ จะทำให้ผิวเนี่ยสะอาดจากข้างในนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยขาวขึ้นได้ด้วยค่ะ